ยืนมันต้องให้เห็นเขาหรอก
อ่าตอนนี้รีวิวนะครับรถเก๋งคันละสองหมื่นกว่าบาท นะครับอ่าเจ๊เราตั้งไว้นะครับมีคันเดียว นะครับมีคันเดียวมีคันเดียวเพิ่งจะขายออกนะครับอ่าดูคันเร่งอึ้น อึ้น เราไปดูห้องเครื่องกันแล้วก็โฉมภายนอกนะครับว่ามันเป็นยังไง อันนี้ในห้องเก๋งนะครับดูดิราคาถูกกว่ามอไซค์โอเคเราไปดูกันเลยดับเครื่องก่อน เรียบ นะไปดูภายนอกกัน โอ้คันละสองหมื่นกว่าบาท ตึ๊บ ตัวนี้ ดูห้องเครื่องก่อนนะครับ มิตซูบิชิมิตซูบิชิ หัวฉีดนะครับ นะแบตมีสตาร์ทง่าย ใช้งานได้ปกติภาษี เอกสารพร้อมครบ นะครับ นี่สภาพเครื่องนะครับ ท่อน้ำ เมื่อกี้ลืมเปิดแอร์แอร์เย็นป่ะครับลืมลืมเปิดเบื้องแอร์เย็นป่ะเมื่อกี้นะ
ยังไม่ได้เช็คค่ะ
ยังยังไม่ได้เช็คเนาะเออ
ใช่แอร์ไม่ค่อยเย็นหรอกเพราะว่ารถมันก็มา
แอร์ไม่ค่อยเย็น เออเพิ่งได้หาก็มา
เพิ่งได้มาส่วนใหญ่เราเราขายมอไซค์ไง
อืม อืม
ประเด็นอะ
ราคามันถูกกว่ามอไซค์นะครับ
ได้
นะ
มอไซค์กี่ล้านอะ
แจ่มๆเลยนะครับโครงสร้างโดยนอกนะครับภายในเครื่องสตาร์ทติดใช้งานมีเอกสารนะครับ อ่าสภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ล้อแม็ก
สาวความรอ
นะครับ
คือการสายยากันไหม
สภาพยางก็ใช้ได้อยู่นะครับ แม็กซิส
เนี่ย ขนาดคุณตุ้มไม่ได้กลับเลยนะ แต่แย่ของเรา
อ่าด้านข้างก็จะมีผุบ้างนะครับอ่าสเกิร์ตข้าง นะครับ มีผุบ้าง ภายใน นะครับ โดยรวมก็สมราคาสมราคาสมราคา นะ ห้องโดยสารด้านหลังนะฮะ Mitsubishi Lancer นะครับเนี่ยชื่อมัน จี แอล เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งจุดหก ทะเบียนขอนแก่น ข้อสูตรห้าข้อสูตรข้อสูตร เนี่ยช่วงล่างดูดิ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจยังไงก็ค่อยโทรสอบถามนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ อ่ารถจาก สองหมื่นเก้าพัน เหลือ สองหมื่นห้าพัน ต่อรองลงได้อีก แต่มากน้อยเท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันสภาพหลังคาก็จะผุๆอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ย หลังคา อ่ หลังคา สี Kevlar ของแท้ นะครับ <laughs> ภาษีขาดยังไม่เกินสามปีนะครับเพิ่นว่าอย่างนั้น นะครับ เล่มมีเอกสารครบด้านหน้าสเกิร์ตหน้าก็จะ ประมาณนี้นะครับ เอาสนใจยังไงก็ค่อยโทรสอบถามนะครับ โทรสอบถามได้ ด้านข้าง ของเรา ด้านหน้า อ่าเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์โทร เบอร์โทรนะครับศูนย์หกห้าหนึ่งหนึ่งหกหก เก้าหกสองนะครับ สนใจยังไงสอบถามได้เลยนะครับ ว่าชมมาจาก YouTube นะครับนะช่องโมตาแจ่มๆจะมีส่วนลดว่าอย่างนั้น นะครับอ่าเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับอ่าวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ รถเก๋ง Mitsubishi Lancer นะครับ สองหมื่นกว่าบาทนะครับ พร้อมใช้งานขับจวดเลยนะครับ ไว้เพียงเท่านี้อ่าโอเค สวัสดีครับ